สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอกับเอ็นหนิง Fishing NC อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ็นหนิงมาหัดตี skipping นะคะ วันนี้พิเศษมากๆนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือเพื่อนสาวเอ็นหนิงเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใครนะคะ เชิญค่ะ คุ้นๆกันไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวนะคะ ว่าเขาเป็นใครนะคะอ่ะน้องชื่ออะไร
หนูชื่อเอ็นชัยตักแทะแทะ
น้องชื่ออะไร
โอ้ย
นี่นะคะ เพื่อนสาวเอ็นหนิงก็คือเอ็นชัยนะคะ
วันนี้เราจะมา skipping นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อพริมนะ
นี่นะคะ
เหยื่อพริม เป็นเหยื่อที่
เราใช้สีเหลืองเลมอนกับสีดำนะคะ
skipping ดีมากนะ นะวันนี้นะ
วันนี้วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ของเอ็นหนิงที่หัดตี skipping เพราะว่าไม่เคยตีมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนสาวนะคะ
ใช่
เอ็นชัยเป็นคนสอนนะคะเดี๋ยว
ได้เลยได้เลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะไป
ไปไปตามมาอีดอดอดอ
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหัดตี skipping ตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะงงนะคะ บางทีคนก็จะแบบ skipping คืออะไรวะ skipping นะคะ ก็คือการที่มีผู้หญิงอยู่สี่ห้าคนแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งนะคะแห่แล้วแห่แล้วแห่แล้วมา swinging ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วแห่แล้วแห่แล้วเดี๋ยวเราจะลองตีนะคะ โอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แถมฟูด้วยแห่แล้ว เอาซ้อมมือรอ รอเอ็นชัยอยู่นะคะ มันก็จะฟูๆหน่อย ต้องย่ออย่างนี้ก็จะตีอย่างนี้อย่างนี้
โอ้ไม่ใช่เรือซูมเหรอ แหมเหมือนลูกปลานะ แล้วขึ้นมาจิบน้ำเลยนะ นึกถึง
ที่หมายมา เกี่ยวย่าเกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยวแล้วนะ ต้นไม้ข้างหลัง พึบ ดู ได้หลายถ้วยนะเนี่ย มาสิแม่มึงเอ้ยอย่าเล็งดีก็มาสิ
วาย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  แดกผัดหมี่โอ้ย แดกผัดหมี่ skipping ก็ไม่เป็น ตีฟูบยังติดกิ่งไม้โอ้ย
ปากดีดอก
อ่อน แดกผัดหมี่
ช่วยหน่อย
ไปแล้วกลับไปไม่ช่วย ช่วยตัวเอง แหมแดกผัดหมี่นานเนาะ ไปไปดูหนิงหน่อยนะว่ากินผัดหมี่เสร็จหรือยังนะ ไปดูกันไป
อ่า มันแก้ไม่ได้ ได้และโธ่แก้ฟูง่ายๆเอง แค่เนี้ย แสงสว่างขึ้น กัดแล้วกัดแล้ว สายวิ่งสายวิ่ง
ไปค่ะ
ปลาสวบแล้วทุกคนปลาสวบแล้ว
อุ้ยรู้
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ยอ
<laughs> ปลาหลุด
โอ้โทษเลย
อ่อนมากเลยอีดอก
ดูครับ ดูค่ะครับดูค่ะอยู่นะกู
ดูค่ะทุกคนดูเหยื่อค่ะ
นี่
อุ้ยเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะ
วัดไม่เต็มที่อ่ะ
เออเพราะว่ามันติดต้นไม้ด้วย
มันไม่อัดเลยอ่ะ เออวัดไม่เต็มที่
วัดแรงก็หักอะคันอะ
จะได้จะได้
อืม
ตัวนี้น่าจะใหญ่ด้วย ดูจากการดูดนะน่าจะใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs> ทำไมเจอเดี๋ยวเสียงเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงอะคะ
คุณนึกว่ายังไม่ได้ถ่าย
<laughs> ตัวใหญ่ด้วย หลุดออกมานี่กูชิบหายเนี่ย
ได้ได้ครับเสียดายเฮ้ยเสียดายค่ะเสียดาย เหยื่อให้แพ้ทายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราลองตี overhead นะคะเฮ้ย overhead เขาอะ เดี๋ยวเราลองตี overhead
โอ้ย
อะไรนะ
โอเวอร์
ไม่ใช่
โอเวอร์เฮด
ไม่ใช่ไอ้
Skipping
ปิ้ง
skipping
overhead อ้าว น้องตีรอดสายสายพี่นะ
ให้ตีรอบสายจ้าไม่ใช่ให้ตีกระโดดขึ้นสายกูจ้าโอ้ตายแล้วไปดีกว่า อยู่กับมันไม่ได้แล้ววะ มันตีมันบอกจะตีลอดสายแต่มันดันตีค่อมสายโดยการชิ่งขึ้นน้ำกระโดดมันเทพมาก เหลือเชื่อ ยอมจ้า ระวังหัวคุณนะ
ต้นเดี๋ยวหันมาถ่ายพี่หน่อย พี่จะหัดตี skipping
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วมานี่ ไปแล้วไปแล้ว
ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายวิ่งปั๊บ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ป่าสวบอีกแล้วป่าสวบอีกแล้ว
เลย คอสวบแล้วจ้า
ไหนไม่เห็นมันดึงเลยพี่ดอก
จ้าดูวิ่งไปแล้วนะจ้า
ใส่เกียร์ทงดู
เห็นไหมจ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถึงหางแล้วมั้งส่งปันเนี้ย
อย่าบอกนะว่าปล่อย
ย้อนหรือปล่อย กูเตรียมหลบเหยื่อ เตรียมหลบเหยื่อ
โอ้มาถึงนี้แล้ว
ย้อนยังไง
ย้อนมันนี่เลย ย้อนมาไกลมาก
อ้าววัดไงวะน่ะ ดูดู อีดอกได้ปลาแล้ว
จะแห้วได้ยังไงวะ
อีดอกอีดอกเอ็นชัยได้ปลาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เขาเรียก เขาเขาอันนี้อันนี้เขาจะเรียกปลาคอปลาคอ
อันนี้มันกลางๆนะมันจะปลาคอ
อันนี้ประมาณปลาคอ หรือว่า
ถ้ามันเล็กกว่านี้มันปลาคอ ถ้าปลาใหญ่กว่านี้ปลาคอ
ถ้าถ้าปลาปลา
มันเป็นอย่างวะ
ภาษาภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยตัวเนี้ย
ปลาช่อน
มันปลาช่อง
ปลาช่อนถ้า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 ตัวเล็กปลาช่อน ถ้าตัวใหญ่
ปลาช่อน
นี่
อ่านะครับตัวนี้นะครับเอ้ยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเหยื่อพิมพ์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 
เป็นไรวะ
พิมพ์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 
เป็นไรวะเป็นไรวะเป็นไรวะ
กันไปด้วยค่ะ ดุกดิกดุกดิกดุก
ผิวมากค่ะ
ผิวเหมือนผมหนูเหมือนหนูเลย อะไรอ่ะ
แต่จัง
ฮ่า ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ย
อืมยังไง
เป็นไรวะไรวะไรวะ ไอโอมมีปลากินแล้วเว้ย
ช่อนด้วยกระโปรงด้วยอัพเลยไปเอออ่ะมาโอเคตกจอดตกจอดจ้าวันนี้ไม่แห้ววันนี้ไม่แห้ว มามามาป่า
มาเดี๋ยวเราจะมา skipping เหยื่อกันนะคะ
ตีให้ดูก่อน
อ่ะลองตีดู
เหมือนกัน อ่า ก็ตีเป็นการควบคุม หวังผลระยะหวังผล อ่า
ตาเรามั่งนะ
มันถือว่าได้ถือว่าได้
เกือบได้เกือบได้ เกือบได้เกือบได้
ฟูฟูด้วย skipping คือมันต้องไม่ฟู
ปักขึ้น
เออไป
อ๋อ
เอา ทำไมต้องตีใส่สายเอากันด้วย ฟูอีกต่างหากฟูอย่างเงี้ยกินผัดหมี่ทุกรอบถือว่าไม่ผ่าน มันไม่ใช่เป็นการตวัด ถ้าตวัดมันจะตั้งไม่ได้เลยมันจะเป็นการตีอย่างนี้เลย ปล่อยก็ต้องปล่อยปล่อยตัวอย่างปล่อยแล้ว มันจะปล่อยมันจะปล่อยตรงมุมนี้ไม่ใช่ปล่อยตรงนี้นะ มันจะตีปุ๊บปล่อยอย่างนี้ เดี๋ยวเราดู ให้ถูกต้อง ใช้ข้อมือให้ถูกต้อง
เราไม่ค่อยได้ใช้ข้อ
ใช้บ่อยจัง กระดอนนี้ไม่ตี เบาๆเองไม่ต้องกระชากไม่ต้องเหวี่ยงแรง ได้ได้ ได้ได้
ได้
ได้แบบมั่วๆ
ได้แบบมั่ว
มันต้องแบบให้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเบาๆเองปล่อยไหลๆเออก็เริ่มได้เริ่มได้มันจะปล่อยไหลๆเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ย ได้จะปู้ จะปู้
โอ้ไม่ผ่าน fishing ดีๆมันต้องไม่ฟู เออเริ่มได้เริ่มได้แต่ยังไม่ไหลถือว่ากระแทกอยู่
ไปไหน
อาสุยะอาสุยะ
อุ้ย
อะไรเนี่ย เหรอ
เออ
โหเสียดาย
เออหลุดอ่ะ
มันเดินสายวิ่งอยู่
วิ่งวิ่งไปเร็วมากอ่ะ
เหรอ แสดงว่ามันน่าจะคาบหัวหางอย่างเดียว
เออ
ถ้าคาบตัวยังไงก็
เสียดายอ่ะปลาตัวแรก
โดนแล้วจ้าโดนแล้ว โดนอีกแล้วจ้า อุ้ย ติดแล้วก็ติดด้วย
อ่าวันนี้นะคะสำหรับการ skipping ของเรานะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็มาหัดตีเฉยๆนะคะ ก็เป็นครั้งแรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาได้ตัวนะเธอ
อะไร อ้าวเหรอ
ได
ได้กี่ตัวเหรอคะ
้ ตัวเดียวหลุดไปตั้งหลายตัว
หลุดเขาไม่นับนะคะ
อ๋อจ้ะ
อ่าวันนี้เขาก็ได้ตัวหนึ่งนะคะสำหรับเรานะคะก็ได้ หมี่หลายจานเลยนะคะ
แมว เฮ้อ
เป็นไรเหรอ
หัวเราะเบาๆ
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเพราะว่าแสงจะหมดแล้ว ใครดูคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็อยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าไม่เกินความสามารถก็จะทำให้นะคะ
ใช่
ใช่ไหม
สุดแล้วเนี่ยคุณเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้เราก็ต้องขอตัวลา โดยท่ายังไงดี
ค่ะ ท่าอะไรเดียว
ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย วาย
ไงครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหวิ่ง speed ชิบหายวิ่ง speed
โอ้ โหโอ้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 โห
speed ช่อน speed หยุดแล้ว ยังยัง
ยังยังยัง
ยัง speed โอ้ตึกตึกเลยตึกตึกเลย
ยังยัง
โอ้ยโอ้ยจะโดนปะเนี่ย
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอยัง
พอแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวัดนะใช่ให้สายตึงก่อนค่อยวัดนะ
ดูดูดู ดูดู
เออมันไปแล้วยันตูดแล้ว
เอาเลยนะ
ไม่แห้วเลยไล่สายตึงปุ๊บวัดนะ มันยังไม่ถึงเลย
นี่
เออเอออุ้ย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 ยกยกเอ้ยยกยกตรงๆยกดีๆอย่ายกงั้นหักนะโอ้ย
อะไรอ่ะท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ชะโดเว้ยเอ้ยมันได้ชะโด เฮ้ย
ชะโดป๊อก
ชะโดตัวแรกในชีวิตนั่นเอง
ว่าแล้วมันไม่เหมือนช่อน
เฮ้ย
ว่าแล้วมันไม่เหมือนปลาช่อนเลยมันกัดแบบ
เดี๋ยวมันหลุดไปขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวมันหลุด
ชะโดตัวแรกกู ทุกคนได้ชะโดป๊อกตัวแรกเกิดมาไม่เคยได้ชะโดอยากได้มากถึงจะเป็นชะโดป๊อกแต่ก็ดีใจ ว่าแล้วเมื่อกี้มันกัดแล้วแบบกัดแบบไปแบบ speed เลยอะ
โถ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 ยอก
ไอเราก็ว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่ปลาช่อนอะเพราะมันกัดแบบแปลกๆอะมันกัดไปปุ๊บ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 กัดไปปุ๊บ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 ไป
วิ่งเร็วมาก
นี่เหยื่อพริมครับเหยื่อพริม
ถึงได้เรื่อง
เหยื่อพริมผิวมา
จะบอกว่าจะกลับแล้วนะ
ก เออจริงๆเนี่ยจะกลับแล้วนะพูดจบแล้วจะกลับอยู่แล้ว ดีใจ โอเค นี่ค่ะชะโด วาย ชะโดตัวแรก ก่อนจะกลับนะคะ ก็ตีไปหมายนู่นแล้วมันตามมาใกล้ๆ เป็นชะโด ไปเดี๋ยวเราต้องกลับจริงๆแล้วเพราะว่าแสงหมดจริงๆแล้วกลับดีกว่าได้ปลาแล้วสบายใจไม่แห้วนะจ๊ะ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปตกอะไรให้ดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ประชาสัมพันธ์ของทางราชการได้ใหม่ในครั้ง